มาแล้วค่ะวันนี้น้องมดนะคะ ก็เป็นเด็กเสิร์ฟที่ร้านอีกแล้วที่ร้านนะคะ
แล้ว
ลูกค้าเข้าเรื่อยๆเลยค่ะ มีทั้ง เอฟ ซี ตัวน้องมดนะคะ
น้อย
ก็จะช่วยทั้งเสิร์ฟนะคะ แล้วก็ช่วยเก็บความสะอาดที่ร้านนะคะ
กว่า
ต้องมาเป็นอันดับต้นๆเลยค่ะ ที่ร้านมีแต่ของหวานนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นน้ำขนมเค้กก็จะมีพวกมดแมลงนะคะ
ก็ต่าง
มาไวมากๆค่ะน้องมดนะคะ ก็จะใช้สเปรย์เดอะบอมตัวนี้นะคะ เป็นออร์แกนิกฉีดเช็ดทำความสะอาดไปเลยค่ะกลิ่นหอมไม่รบกวนลูกค้าเลยค่ะ
ค่ะ
และที่สำคัญนะคะ เป็นออร์แกนิกปลอดภัยบ้านไหนที่มีเด็กเล็กหรือว่าสัตว์เลี้ยงนะคะ
บ้านไหน
ก็สามารถใช้ได้ค่ะมีทั้งหมด สี่ กลิ่น สี่ สูตรเลยนะคะใช้เป็นสเปรย์อากาศก็ได้ค่ะ
จะ
กลิ่นหอมหอมพูดยังไม่ทันขาดคำเลยนะคะ มดก็มาตามกำแพงเต็มเลยค่ะดีหน่อยนะคะ
ค่ะ
ที่มีสเปรย์เดอะบอมนะคะ ติดร้านไว้ ที่น้องมดกล้าใช้ในร้านคาเฟ่นะคะ
ไว้
เพราะว่าเป็นออร์แกนิกค่ะ ปลอดภัยต่อลูกค้าแน่นอนปลอดภัยของลูกค้าต้องมาเป็นอันดับแรกเลยค่ะ
ความ
เพราะลูกค้าเข้าออกร้านอยู่ตลอดเวลา เวลาน้องมดเก็บกวาดนะคะน้องมดก็จะเช็ดทำความสะอาดแบบนี้ตามโต๊ะตามเก้าอี้ตามโซฟา น้องมดจะใส่ใจเรื่องเล็กๆน้อยๆตลอด ตัวนี้ขาดไม่ได้เลยนะคะ
ตัว
ต้องมีติดร้านไว้ตลอดเวลาเจอมดนะคะ ต้องรีบกำจัดเลยค่ะในตู้เก็บของก็เช่นกันนะคะ
ใน
ต้องคอยดูแลอยู่ตลอดน้องมดก็จะใช้สเปรย์ฉีดไล่แบบนี้ไปเลยค่ะเวลาน้องมดไม่อยู่นะคะน้องมดก็บอกน้องๆไว้ค่ะ
ค่ะ
ว่าให้ทำตามแบบที่พี่มดทำได้เลย เปิดประตูหน้าร้านออกมานะคะ
เปิด
มีเศษขนมตกด้วยค่ะ มดมาไวมากๆเจ้ายินดีบอกว่าเจ้ายินดีเป็นคนทำเองค่ะ
เจ้า
ไม่เป็นไรนะคะอามดมีสเปรย์เดอะบอมค่ะ
ไม่
เดี๋ยวฉีดไล่ให้เลยนะคะ ปลอดภัยต่อน้องยินดีแน่นอนที่ร้านขายของชำก็ใช้เหมือนกันนะคะ
ที่ค่ะ
ตามชั้นวางของไล่ไปเลยค่ะ
ฉีด
ไม่ว่าจะเป็นมดแมลงยุงจิ้งจกตุ๊กแกหนูร้านขายของชำต้องดูแลเป็นพิเศษเลยนะคะ
ร้าน
ถ้ามดมากัดอะไรนะคะ อาจจะเกิดความเสียหายได้และที่ร้านก็มีห้องเก็บของด้วยค่ะ
ได้
ดังนั้นนะคะ ก็ต้องฉีดไล่แบบนี้อยู่เป็นประจำเป็นธรรมชาติของมดเลยนะคะ
จำ
ห้ามยังไงก็ห้ามไม่ได้ค่ะ ยังไงก็มาอยู่ดี ดังนั้นนะคะ
ดี
เราก็ต้องหาวิธีในการดูแลกำจัดน้องมดเลือกใช้สเปรย์เดอะบอมตัวนี้นะคะ
ค่ะ
ปลอดภัยทั้งลูกค้าแล้วก็ตัวเราเองใช้ได้ทั้งภายนอกภายในบ้านเลยนะคะ
ด้วย
ไม่ว่าจะเป็นห้องนอนห้องครัวนะคะ หรือว่าห้องน้ำร้านอาหารร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ
ร้าน
หรือร้านขายผักผลไม้สดก็ใช้ได้ จุดไล่มดแมลงยุงนี้นะคะ
ค่ะ
กลิ่นหอมเป็นกลิ่นตะไคร้ด้วย มีทั้งหมดสี่สูตรสี่กลิ่นเลยนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีไล่มดแมลงยุงจิ้งจกตุ๊กแกหนู ที่บ้านคือขาดไม่ได้เลยค่ะ
หนู
มีทั้งร้านขายของชำแล้วก็คาเฟ่ต้องซื้อตุนไว้เพราะว่าใช้ตลอดขวดนี้น้องมดจะมาเก็บไว้ที่ร้านค่ะ
ต้อง สี่
อยากใช้เมื่อไหร่นะคะ พร้อมใช้ตลอดค่ะ